ตะลุยกิน สาม ร้านขนมหวานตามเส้น BTS นะครับ เป็น crispy bun ที่แรกในไทยนะครับ บิงซูชาไทย มีไข่มุกแล้วก็บุกด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยอร่อยมากอ่ะ ที่นี่นะฮะเขามีเมนูที่มีแค่เซนล่าที่เดียวนะครับ คาเฟ่ขนมหวานนะครับที่แคลค่อนข้างน้อยนะครับ รสชาติคือแบบนัวมากดีมากๆ สวัสดีครับทุกคนก่อนหน้านี้นะครับบอลก็ได้รีวิวคลิปขนมหวานนะครับไปแล้วสองคลิปนะครับนั่นก็คือร้านของหวานในตำนานนะครับกับร้านของหวานย่านบรรทัดทองนะฮะมาวันนี้นะครับทุกคนบอลจะพาทุกคนนะครับตะลุยกินร้านของหวานเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเดินทางง่ายกว่าเดิมนะครับเพราะว่าติด BTS ทุกร้านเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับทุกคนบอลจัดมาให้สามร้านจุกๆเลยครับบอกเลยว่าเข้มข้นหวานมันแน่นอนครับร้านแรกจะเป็นร้านไหนตามบอลไปเลยครับไป ไปครับร้านแรกนะครับบอลจะพาทุกคนนะครับไปกินร้านที่ชื่อว่าบรรพชนนั่นเองนะครับร้านเขานะอยู่ชั้น บี นะครับร้านก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้เลยมีน้องมังกรอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยครับไป สวัสดีครับอ่าเราจะบอกว่าที่นี่นะครับเมนูที่แนะนำนะฮะหรือว่าเป็น signature ของเขานะครับคืออันนี้เลยครับเป็น crispy bun นะครับเป็น crispy ที่แรกในไทยนะครับแล้วก็ผสมกับไอศครีมข้างในนะครับนี่มีให้เลือกสามรสชาติเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนมสด ไอศครีมช็อกโกแลตเบลเยียมนะฮะหรือว่าชาไทยพรีเมียมนะครับนี่เดี๋ยวเราเอาเป็นอ่า crispy bun ใส่อ่าช็อกโกแลตเบลเยียมแล้วกันครับผมแล้วก็เอาบิงซูชาไทยเพิ่มอีกที่หนึ่งครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
บอกเลยนะฮะว่าหวานมันหอมเข้มข้นเต็มรสนมแน่นอนครับ มาแล้วโหน่ากินมากอันนี้นะครับเป็น crispy นะฮะไส้ช็อกโกแลตนะครับที่บอลสั่งมาแล้วก็อันนี้นะครับสั่งมาเพิ่มเป็น bun ลาวาเนยนมนะครับแล้วก็อันนี้บิงซูมีไข่มุกด้วยมีไอศครีมนะฮะทุกคน crispy bun คือน่ากินมากนะครับมาเดี๋ยวบอลกัดให้ดูครับ อืม ขนมปังข้างนอกมีความกรอบจริงๆแบบ crispy มากๆแล้วก็ ตัวแบบเนื้อไอศครีมอ่ะมีความแบบ dark chocolate อืมบอกว่ามันตัดกันกำลังดีเลย texture คือดีมากอืม เนี่ย บอกว่าต้องรีบกินนิดนึงเพราะไม่งั้นมันจะละลายเห็นปะ อืมมันไม่ได้หวานมากเกินไปคือตัวขอบๆตรงนี้มันจะแบบเหมือนแบบมีเกล็ดน้ำตาลนิดๆเนาะแต่ว่าแบบพอกัดไปแล้วแบบเข้ากันได้ดีมาก อืม มาว่าเนี้ยตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบไม่ได้ชอบหวานมากกินได้เรื่อยๆหมดชิ้นเลยก็ได้ มาชิมตัวบิงซูดีกว่าหลอดตอนนี้น่าจะยังดูดไม่ได้นะครับเพราะว่าเนื้อเหมือนแบบสลัดชี่น่าจะแบบ ยังไม่ละลายเนี่ยมันเป็นเกล็ดเงี้ยดูดิมีไข่มุกแล้วก็บุกด้วยนะครับทุกคน อืม อืม หวานมันชอบที่มันมีหลาย texture มีให้เคี้ยวมีให้แบบละลาย มีเย็นผสมกรอบมีหลายอย่างมากอืม แต่ตัวชาไทยเขาดีบอลว่ารู้สึกว่าแบบ ไม่ได้หวานมากจนเกินไปอืมกำลังโอเคเลยมามาชิมตัวนี้กันบ้างนะครับบันลาวาเนยนมนะครับทุกคนกัดออกมาคิดว่าน่าจะแบบเยิ้มมากเออฟินๆนะไป อืม
นี่เนื้อมันดูแบบ
อืมอืมฟินอ่ะ เป็นแบบ เปิดมิติใหม่ กับการกินขนมปังเนยนมนะครับทุกคน มันฉีกให้ดูดีกว่านี่ เนื้อขนมปังมันแบบดีมากนุ่มมาก อืม
ปังแบบนี้เลยเนาะ
อืมอืมแล้วเขาก็คือแบบราดคาร์เนชั่นข้นหวานแบบฉ่ำๆทุกคนอืม ดีมาก อือหือเฮ้ยอร่อยมากอ่ะหวานลงตัว หอมเนยฉ่ำนมอืม กรอบนอกนุ่มในเบาๆตอนนี้นะครับทุกคนบอลก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านบรรพชนแล้วนะครับสวัสดีครับร้านนี้เปิดมานานยังครับ
ประมาณเกือบสองปี
เกือบสองปีแล้ว
อันนี้เป็นสาขาใหม่ค่ะเพิ่งเปิดได้ไม่นาน
อ๋อสาขาแรกนี่อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่แถวเสาชิงช้าค่ะ
อ๋อเสาชิงช้าอ่า
ใช่ ใช่
แล้วอยากรู้ว่าความพิเศษของแบบตัว Crispy Bun นี่คือมันเป็นยังไงอะครับทำไมมันถึงแบบโหมีความแบบนัวกัดเข้าไปกรุบกรอบมากแล้วฟินมากเลยฮะ
ใช่ พอดีที่ร้านนะคะจะใช้เป็นตัวเอ่อคาร์เนชั่นนะคะ
ครับผม
สูตรข้นหวานเพราะว่าตัวรสชาตินะคะเขาจะมีความหวานข้นนัวกลมกล่อมแล้วก็ได้รสนมเต็มๆด้วยค่ะใช่
อ่ามีหน้า
ซึ่งถ้าสมมติว่าแบบยิ่งผสมไปกับตัวเนยสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ
ครับ
เวลาที่เราแบบอบขนมปังขึ้นมาใหม่ๆอะค่ะเราแบบเปิดเตาอบมาเนี่ยกลิ่นมันจะแบบหอมฟุ้งใช่แบบยั่วน้ำลายสุดๆใช่
อืม หอมมากฟุ้งเลยใช่ไหมครับ อ่าแล้วนอกจากนี้นะครับยังมีบิงซูอีกใช่ไหมฮะบิงซูน่อกจากใช้คาร์เนชั่นข้นหวานแล้วใช้คาร์เนชั่นอื่นอีกไหมครับ
ใช่ ใช มีค่ะที่ร้านก็ใช้เป็นตัวเอ่อคาร์เนชั่นสูตร extra ค่ะ
อ่าคือผสมด้วยกันเลย
ใช่ ผสมเข้าไปเลยค่ะใช่
ในชาไทยอ่า
ค่ะเป็นบิงซูชาไทยค่ะ
ครับผมอ่า
ใช่เพราะว่าตัวคาร์เนชั่นเนี่ยเขาจะช่วยแบบชูแบบความหอมของตัวชาไทยเพิ่มขึ้นแล้วรสชาติมันก็จะแบบกลมกล่อมมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับ มิน่านะฮะอันนี้นะครับคือสูตรลับนั่นเองนะครับทุกคนยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเรานะครับขึ้น บี ที เอส ศาลาแดงนะครับไปลงสถานีสนามกีฬานะครับซึ่งเราจะไปมาบุญครองกันนั่นเองนะครับเจอกันมาบุญครองครับทุกคนไป ทุกคนครับร้านที่สองนะครับที่บอลจะพาไปนะครับเป็นร้านคาเฟ่ขนมหวานนะครับที่แคลค่อนข้างน้อยนะครับร้านเขานะชื่อว่าจิ๊บจิ๊บนั่นเองนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้า เอ็ม บี เค กันครับ ถ้าใครนะครับมาจาก BTS นะครับก็ลงบันไดเลื่อนตรงกลางนะทุกคนเจอเลยนะครับร้านหรือว่าถ้าเข้าจาก ทางฝั่งถนนใหญ่นะครับก็ง่ายๆเลยก็คือตรงข้ามสยามสเคป มาเรามาสั่งเมนูกันเลยครับทุกคนสวัสดีครับเอาเป็นคัสตาร์ดเซตนะครับผมสามารถเลือก dip ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเลือกอ่าถ้าเป็นเซตสองแผ่นเลือกได้หนึ่งรสชาติถ้าเป็นสี่แผ่นเลือกได้สองรสชาติ
อ่า อ๋อ งั้นผมเอาเป็น Family Set ดีกว่าเลือกได้สองรสชาติเอาเป็น ใบเตยกับชาไทยแล้วกันครับ
ได้ค่ะ
ที่สั่งมานะครับเป็น Family Set นะครับมาแบบปิ่นโตเลยนะฮะทุกคนแล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็นนมสดปั่นนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาเปิดปิ่นโตของเราดีกว่านะครับนี่ชั้นแรกจะเป็นอะไรนะนี่อ่าชั้นแรกนะครับจะเป็นสังขยาใบเตยที่เราสั่งมานั่นเองนะครับต่อด้วยสังขยาชาไทยนะครับแล้วก็ขนมปังอย่างแรกเลยนะครับใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะครับลงไปในตัวสังขยาของเราก่อนนะครับนี่เลย ค่อยๆเทนะทุกคน อืมหรือประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะคนนะครับนี่ นี่ให้เข้ากันนะครับ นี่ ส่วน dip ชาไทยนะฮะเราจะทำเหมือนกันนะครับทุกคนนี่ ประมาณนี้นะครับคนให้เข้ากันนะฮะ นี่ เพื่อให้ตัวสังขยานะครับมันไม่ได้หนืดเกินไปนะครับเวลา dip นะครับมันก็จะจิ้มง่ายขึ้นนะครับอ่า ขนมปังนะสามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นขนมปังขาวธรรมดาหรือขนมปังโฮลวีตนั่นเองนะครับทุกคนอ่าอืม กลิ่นใบเตยคือหอมมากนะครับทุกคน โอ้ไปชิมเลย อืม อืมรสชาติคือแบบนัวมากดีมากๆ Family Set ก็สามารถที่จะสั่งมาแบบแบ่งกับเพื่อนนะครับแล้วก็แย่งกันจิ้มแย่งกันกินได้อืม อืม ดีอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปชิมชาไทยกันบ้างครับสีเขานะทุกคนมันจะไม่ได้ส้มมากเกินไปนะครับเอาลองชิมก่อน อืม อืม ส่วนตัว เลือกไม่ถูกนะทุกคนชอบทั้งสองรสชาติเลยนะครับ ใครชอบ dip แบบไหนนะครับก็สามารถ ซื้อเพิ่มได้นะครับหรือว่าสามารถสั่งได้ตามใจชอบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชิมตัวนมสดปั่นกันดีกว่าครับ อืม กลายเป็นพอกินแบบตัวสังขยาแล้วมากินนมสดปั่นนมสดปั่นแบบกลายเป็นไม่ค่อยหวานเลยนะทุกคนแต่ว่ามีความหวานมันอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าวันเห็นเขาใส่คาร์เนชั่นข้นหวานไปด้วยนะครับนี่ ปลาเขาให้ อืม หู อืม แต่ใบเตยเขาหอมจริงๆอืม อืม ตอนนี้นะครับบอลก็อยู่กับคุณนิชานะครับเดี๋ยวถามคุณนิชานิดนึงนะครับว่าแคลน้อยอร่อยมากนี่คือเป็นตัวสังขยาใช่ไหมครับความพิเศษมันเป็นยังไงครับคุณนิชา
ค่ะ ใช่ค่ะ ความพิเศษของตัวสังขยานะคะของเราก็คือคัดสรรมาอย่างดีจากสวนหอมเตยที่อยุธยาแล้วตัวใบเตยต้องมีอายุ
ครับ อืม อ๋อ
สามสิบ วัน เราถึงจะคัดสรรออกมาทำตัวสังขยาใช่ค่ะ
สามสิบวันเลยเหรอฮะถ้าสมมุติยี่สิบเก้าวันก็ไม่ได้
ตัว ตัวแก่ของตัวใบเตยมันจะไม่หอมขนาดนี้ใช่
อ๋อเข้าใจคือยิ่งแก่มันก็ยิ่งหอม
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่เราต้องแก่ในระยะเวลาที่เหมาะสมด้วย
แล้วก็เอาไปผสม ครับผม
ใช่
ซึ่งนำไปผสมกับตัวนมใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ได้ออกมา
แล้วทีนี้เราก็เอามาผสมกับตัวนมข้นจืดคาร์เนชั่นของ
อ่า
ของทางร้านที่เราจะเรียกว่านมเหยาะด้วย
นมเหยาะเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เหยาะเหยาะลงไปอ๋อ
ใช่ค่ะเหยาะ ๆ ลงไปตัวเนี้ยค่ะจะเพิ่มทำให้ตัวสังขยาใบเตยมีรสชาติหอมหวานขึ้น แล้วก็ทานคู่กับขนมปังก็จะ
อ๋อ
ร เพิ่มความอร่อยขึ้น
มันก็จะดิฟง่ายขึ้นแบบที่ผมทำ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ามีหน้ามันก็เลยทำให้รสชาติแบบกลมกล่อมมากขึ้นนั่นเองได้เลยครับขอบคุณคุณนิชามากเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้านต่อไปนะครับร้านที่สามนะครับร้านสุดท้ายนะครับบอลจะพาทุกคนนะครับนั่งรถไฟฟ้ายาวไปลงลาดพร้าวเลยเอ๊ะสถานีเขาชื่อลาดพร้าวปะไม่ใช่
ห้าแยกลาดพร้าว
ห้าแยกลาดพร้าวนะฮะซึ่ง เอ็ม อาร์ ที ก็สามารถไปได้เหมือนกันนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ
เอาพิธีกรกูไปไหน ไปไหน ไปทางไหนนะ ไปข้างบน
อ๋อ ถึงแล้วนะครับสถานีห้าแยกลาดพร้าวนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปในเซ็นทรัลกันครับเราจะพาทุกคนนะครับไปกินร้านชื่อว่าน้ำเต้าหู้ปูปลานะครับที่จริงเขามีสาขาในห้างหลายสาขานะครับแต่ว่าที่ต้องพาทุกคนมาที่เซ็นลาดนะครับเพราะว่าที่นี่นะครับเขามีเมนูที่มีแค่เซ็นลาดที่เดียวนะครับนั่นก็คือเซตเมนูโกปีนั่นเองนะครับทุกคนที่มีทั้งน้ำเต้าหู้นมสดนะครับโกโก้โรงเรียนนะครับหรือว่าจะเป็นขนมปังที่มีสังขยาสอดไส้ข้างในนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับไป ถึงแล้วนะครับนี่เลยนะฮะน้ำเต้าหู้ปูปลานั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งเมนูกันครับไป สวัสดีครับเอาเซตโกปิ ทั้งเซตเลยครับผมทั้งเซตมีอะไรบ้างนะครับมีตามนี้เลยใช่ไหมฮะอ๋อก็คือทั้งเซตก็คือได้ตามนี้เลยน้ำสามแล้วก็ขนมปังกรอบสังขยาไข่หนึ่งอ่าโอเคครับ ที่บอลสั่งมานะครับทุกคนเป็นเซตโกปีนะครับมีทั้งหมดนะครับน้ำสามอย่างนะฮะแล้วก็มีตัวนี้เลยน่ากินมากๆนะครับเป็นขนมปังไส้สังขยานะครับนี่เป็นแบบขนมปังกรอบๆอ่ะทุกคนนึกออกว่าคือชอบกินแบบนี้มากๆเวลาที่แบบอยู่ในซองนึกออกป่ะแล้วเป็นแบบไส้เนยกระเทียมไส้ต่างๆนานาน่าจะอันเนี้ยน่าจะแบบฟินกว่าเพราะแบบเพิ่งทำเลยเพิ่งเอาออกจากเตาเมื่อกี้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราแบ่งกันคนละแก้วเลยแล้วกันเนาะอันนี้ให้พี่ทิงแล้วกันนะครับอันนี้ให้พี่บอลนะฮะส่วนบอลนะทุกคนจะกินเป็นน้ำเต้าหู้นมสดนั่นเองนะครับนี่เลยน่ากินมากๆนะครับนี่ อืม เฮ้ยทุกคนอร่อยนะฮะ บอลท้าให้ลองเลยเพราะปกติเวลาเรากินน้ำเต้าหู้อ่ะไม่ได้ผสมกับนมสดเนอะมันเข้ากันดีมากมันหวานมันกลมกล่อมมากเพราะเมื่อกี้บอลเห็นเขาใส่คาร์เนชั่นข้นหวานนะครับกับคาร์เนชั่นเอ็กซ์ตร้าเพิ่มเข้าไปด้วยหอมนมสุดๆอืม กินคู่กับขนมปังสังขยานี้น่าจะฟินนะครับฟังเสียงดีๆนะครับทุกคนเดี๋ยวขอวางก่อน
กรอบชัวร์
อือหือ อืม ดีมาก อืมเดี๋ยวบอลเปิดให้ดูนี่ นี่เขาจะเป็นสังขยาแบบนี้นะครับนี่เลย กินอันนี้ฝืดคอหน่อยดื่มน้ำเต้าหู้นมสดเข้าไปสดชื่น อืมอร่อยมากอ่ะ ขนมปังบางกรอบแล้วแบบ สังขยาหวานกำลังดี อืม หมดแผ่นไปเลยแล้วกัน อืม นี่เป็นโพรงนะครับนี่ layer ดีมาก layer ดีมากนะฮะเดี๋ยวจิ้มกับคาร์เนชั่นตัวข้นหวานของเรานะครับฟินแน่ๆนะฮะ dip ไปเลยนะครับแบบฉ่ำๆนะฮะทุกคนนี่ อืม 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 เนื้อดีมาก อืม ต้องแบบนี้ ปาท่องโก๋ต้องคู่กับคาร์เนชั่นข้นหวานเท่านั้นนะฮะทุกคนฟินมากๆลองชิมตัวใบเตย
ต้องโกรธดีมั้ย
อืม อืม ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคนพี่บอลไม่ไหวแล้ว นี่รางวัลของคนถ่ายนะครับผมเอาไปลองชิมก่อนเลย นี่เลย เอาจริงนะทุกคนบอลว่า สาม ร้านขนมหวานตามเส้น BTS วันนี้นะครับบอลประทับใจทุกร้านเลยครับโดยเฉพาะปาท่องโก๋นะครับที่จิ้มกับคาร์เนชั่นข้นหวานนะครับบอลบอกเลยว่าต้องมีติดบ้านจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นคาร์เนชั่นข้นหวานนะครับหรือว่าคาร์เนชั่นเอ็กซ์ตร้านะครับทุกคนยังไงนะฮะก็ฝากทุกคนดูคลิปนี้กันเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะฮะคาร์เนชั่นเขาจะได้ซื้อเราอีกเราจะได้พาทุกคนนะไปกินของหวานอีกนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืม subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ช่อง Eatguide ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย